อม ญาติโยมพร้อม พระก็พร้อม
แม่อังถึงแล้วนะคะ ขณะนี้
นะ ขอเจริญพรทุกท่านถือพระไตร
แต่งตัวสวยงามค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
แล้วก็
มามามากัน
เดินไปด้วยความมีสติที่อุโบสถ
เจอดนตรีไม่ได้เลยอะ
วัดทำนบพัฒนา ทุกท่านครับเจริญพรอ่ะ ถือพระไตรใครไม่มียังเหลืออยู่บนโต๊ะนะใครไม่มี ส่วนเจ้าภาพขอเรียนเชิญทางนี้ขอเรียนเชิญมารับพระไตรที่คาน เจ้าภาพคุณสุนารีขอเรียนเชิญคุณสุนารีราชสีมา ที่เป็นประธานครอบครัว
สวยไหมคะ
อ่าคุณสุนารี ขอเรียนเชิญทุกท่านที่อุโบสถวัดธรรมพัฒนาขอเรียนเชิญคุณสุนารีครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญนั่งค่ะ ไปนั่งไง
ต้นต้นปัจจัยไม่ต้องถือไปนะครับต้นปัจจัยไม่ต้องเอาวางไว้ที่นี่นะครับ อ่าขอเรียนเชิญนะขอเรียนเชิญเจ้าภาพ